1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN DSI เผยหลักฐานชัด 3 บิ๊กสตง.ฮั้วประมูลสร้างตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่เร่งสรุปส่งปปช.หลังจากที่มีการสอบสวนคดีนอมินีบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์10ประเทศไทยเสร็จสิ้นจะมีการขยายผลดูเรื่องที่มาที่ไปสัญญา 3 ฉบับที่เกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ซึ่งมีสัญญารับเหมาก่อสร้างสัญญาการออกแบบและสัญญาการควบคุมงานและมีพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องค่อนข้างมากจากการสอบปากคำพยานกลุ่มบริษัทที่เคยเสนอราคาหรือ e-bidding จะมีความชัดเจนแล้วว่านอกจาก 6 รายในกิจการร่วมค้า PKW ตามสัญญาการควบคุมงานยังมีผู้บริหารระดับสูงของสตง.เข้ามาเกี่ยวข้องในสัญญาฮั้วประมูลอธิบดี DSI จึงรับไว้เป็นคดีพิเศษทางนี้มีการรวบรวมหลักฐานสำคัญก่อนส่งข้อมูลให้ปปช.ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงโดยพฤติการความผิดของบุคคล 6 รายภายใต้กิจการร่วมค้า PKW ทุกคนมีหน้าที่ควบคุมงานตามสัญญาการคุมงานตามขั้นตอนต้องมีวิศวะมาคุมงานจริงแต่ในการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานกลับพบว่ามีการปลอมเอกสารลายเซ็นของวิศวกรเพื่อให้ได้งานทำให้พบว่ามีผู้บริหารระดับสูงของสตง.เข้ามาเกี่ยวข้องในการฮั้วประมูลมีพฤติกรรมที่เป็นคนจัดฮั้วประมูลล็อกสเปคว่าจะเอาหรือไม่เอาบริษัทใดบ้างอาทิการออกแบบได้มีการเจาะจงเลือกบริษัท My Heart ประเทศไทยจำกัดมาเขียนแบบและเอื้อให้บริษัทไชน่าเรลเวย์และอิตาเลียนไทยได้ก่อสร้างจากนั้นเอาบริษัทคุมงานคือกิจการร่วมค้า PKW ที่ไม่ได้มีการควบคุมงานจริงโดยสำนวนการสอบสวนคดีฮั้วนี้ DSI จะส่งปปช.ภายในสัปดาห์หน้าทางนี้ผู้บริหารของสตง.ที่มีรายชื่อปรากฏในสำนวนฮั้วประมูลเพื่อเตรียมส่งปปช.ไต่สวนพร้อมกับ 6 ผู้บริหารกิจการร่วมค้า PKW มี 3 รายหนึ่งในนั้นคือผู้บริหารสูงสุดและอดีตผู้บริหารรวมถึงเลขานุการของผู้บริหารรัฐบาลมาแล้วออกแถลงการกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายืนยันว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญในการปกป้องอธิปไตยและคุ้มครองบูรณภาพของดินแดนไทยอย่างเต็มที่ยึดหลักการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีสอดคล้องหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมส่วนประเด็นท่าทีฝ่ายกัมพูชาอาจประสงค์ใช้กลไกทางศาลหรือฝ่ายที่3พิจารณานั้นประเทศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีสันติวิธีบนพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาและความตกลงต่างๆเช่น MOU 2543 รวมถึงข้อมูลหลักฐานต่างๆทางภาพถ่ายดาวเทียมและไทยพร้อมเจรจาฝ่ายกัมพูชาผ่านทางกลไกทวิภาคีที่มีอยู่อย่างเช่น JBC ที่เป็นการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมซึ่งเป็นกลไกทางเทคนิคที่ตั้งขึ้นโดย MOU 43 ตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาตอบรับคำขอของฝ่ายไทยที่จะมีการจัดการประชุมในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ที่กัมพูชา หรือใช้กลไก GBC คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาซึ่งเป็นกลไกระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและ BRC คณะกรรมการชายแดนร่วมส่วนภูมิภาคที่เป็นกลไกระดับแม่ทัพภาคนอกจากนี้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องที่จะให้ความสำคัญกับการสื่อสารให้กับประชาชนได้เข้าใจเหตุการณ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศรัฐบาลยืนยันว่าตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยทั่วไปสงบเรียบร้อยขอให้ประชาชนมั่นใจว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ตามขั้นตอนในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยและรักษาสิทธิทางกฎหมายไทยอย่างครบถ้วนโฆษกพรรคภูมิใจไทยนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยบอกว่าอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคยังไม่ได้รับการแจ้งจากนายกรัฐมนตรีว่าจะมีการปรับครม.และไม่มีแกนนำเพื่อไทยคนไหนประสานหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยดังนั้นข่าวเกี่ยวกับการปรับครม.ทั้งหมดที่ออกมาและเกี่ยวข้องกับภูมิใจไทยไม่ใช่ความจริงภูมิใจไทยไม่เคยเสนอเงื่อนไขใดๆเกี่ยวกับการปรับครม.ให้กับนายกหรือแกนนำเพื่อไทยหัวหน้าพรรคพูดชัดเจนตลอดว่าอำนาจการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นของนายกคนเดียวเท่านั้นและจะฟังจากนายกเพียงคนเดียวจนถึงขณะนี้ 4 มิถุนายนนายกยังไม่มีการแจ้งให้ทราบว่ามีความประสงค์จะปรับครม.พรรคภูมิใจไทยจึงไม่มีการพิจารณาเรื่องการปรับครม.ขอย้ำว่าในส่วนภูมิใจไทยไม่มีการเจรจาไม่เคยเสนอเงื่อนไขให้กับนายกหรือพรรคเพื่อไทยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลหัวหน้าพรรคจะเป็นผู้แถลงให้ทราบสำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงโซลเกาหลีใต้ 3 มิถุนายนนายอีแจมายองคว้าชัยชนะในการเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้อย่างถล่มทลายหลังเกิดเหตุการณ์อดีตประธานาธิบดียุนซอกยอนถูกถอดออกจากตำแหน่งในเดือนธันวาคมปี 67 จากการประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศเกาหลีใต้จึงมีการจัดการเลือกประธานาธิบดีขึ้นในวันที่ 3 มิถุนายนและผลการเลือกตั้งก็เป็นไปตามคาดเมื่ออีแจมายองผู้สมัครจากพรรคประชาธิปไตยหรือ DP ซึ่งเป็นพรรคสายเสรีนิยมได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายด้วยคะแนนเสียง 49.3% เอาชนะคิมมุนซูผู้สมัครจากพรรคประชาชนที่ได้คะแนน 41.3% ซึ่งผู้นำคนใหม่ประวัติไม่ธรรมดาอีแจมายองเกิดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ปี 2507 ในเมืองอันดงของจังหวัดคยองซังเหนือซึ่งครอบครัวมีฐานะไม่ดีนักจึงต้องทำงานหนักในโรงงานตั้งแต่เด็กเพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวทำให้ไม่ได้ศึกษาในระบบการศึกษาปกติก่อนที่เขาจะพยายามสอบเทียบจนจบระดับมัธยมศึกษาและได้รับทุนเข้าศึกษาต่อจนสำเร็จระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยจุงอังหนึ่งในสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาเอกชนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศของเกาหลีใต้และเมื่อสอบเนติบัณฑิตผ่านนายอีแจมายองก็ทำงานทนายความด้านสิทธิมนุษยชนและเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองเมื่อปี 2548 อีแจมยองเป็นหนึ่งในนักการเมืองที่กลายเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมค่อนข้างสูงในเกาหลีใต้ในการเลือกประธานาธิบดีเมื่อปี 2565 ครั้งนั้นอีแจมยองลงสมัครในนามตัวแทนพรรคประชาธิปไตยหรือ DP แต่ก็พ่ายให้กับยุนซอกยอนจากพรรคพลังประชาชนหรือ PP ด้วยคะแนนเสียงแบบเฉียดฉิวต่างกันเพียงแค่ 247,077 คะแนนเท่านั้นและในครั้งนี้เขาก็ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้ขึ้นนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนใหม่ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน